วันนี้เราจะมาทำยาหม่องไพลสดนะคะ เตรียมไพลสดนะคะหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาหั่นแว่นทีหลังนะคะ ตัวนี้เป็นเมนทอนนะคะ เมนทอนใช้ห้าสิบกรัมนะคะ พิมเสนห้าสิบกรัม การบูรนะคะ การบูรร้อยกรัม พาราฟีนนะคะ พาราฟีนหรือว่าเทียนไขขาวนะคะร้อยกรัม น้ำมันกานพลูนะคะสามสิบมิลลิลิตร น้ำมันยูคาลิปตัสนะคะสามสิบมิลลิลิตร อ่าอบเชยสามสิบมิลลิลิตร น้ำมันระกำ น้ำมันระกำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ น้ำมันระกำคือให้ช่วยให้มีฤทธิ์ร้อนนะคะ ถ้าเกิดใช้ทำสูตรเย็นนะคะ ใช้แค่เมนทอนใส่แค่เมนทอนเฉยๆก็ได้นะคะ เลือกเอาก็ได้ หรือจะใส่พร้อมๆกันเลยก็ได้ อ่า กานพลูนะคะ กานพลูจะใช้ กานพลูนี่จะเป็นตัวดับกลิ่นหืนเวลาเราเคี่ยวเราเคี่ยว หัวไผ่นะคะ แล้วก็ ตัวน้ำมันยูคาลิปตัสกับอบเชยนี่ใช้แต่งกลิ่นนะคะ นอกจากนั้นกานพลูนอกจากจะช่วยเรื่อง ดับกลิ่นแล้วยังช่วยคลายเส้นฆ่าเชื้อด้วยนะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ เราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะพร้าวนะคะ ใช้น้ำมันพืชก็ได้นะคะ เป็นน้ำมันถั่วเหลืองอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราใช้น้ำมันมะพร้าว ห้าร้อยมิลลิลิตร หรือว่าครึ่งกิโลต่อไพลสดหนึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวกันค่ะ อันนี้ขั้นตอนการเคี่ยวไพลนะคะ เราใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะคะ เคี่ยวไพลจนกรอบนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวครึ่งกิโลต่อหัวไพลหั่นแว่นหนึ่งกิโลนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ คนพยายามคนบ่อยๆจะได้ไม่ไหม้นะคะ เคี่ยวเสร็จจนไพลเหลืองกรอบแล้วนะคะ เราก็จะเอา ผ้าขาวบางมากรองนะคะ กรองแล้วก็ไป พักทิ้งไว้ให้น้ำมันไพลเย็นนะคะ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการละลายพาราฟีนกับวัสลีนเข้ากันนะคะ เพื่อจะขึ้นรูปให้น้ำมันไพลเป็นยาหม่องนะคะ อันนี้วัสลีนนะคะ เดี๋ยวอันนี้ที่อยู่ในหม้อนี่คือเป็นพาราฟีนนะคะ หั่นก็ได้หรือว่าละลายเลยก็ได้ ถ้าหั่นมันก็จะละลายเร็วเดี๋ยวเราจะมาผสมกันนะคะ เราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ละลายพาราฟีนนะคะ ละลายพาราฟีนนะคะ เห็นไหมเขาจะเริ่มไม่ได้ใส่น้ำไม่ได้ใส่อะไรนะคะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มละลายเป็นน้ำมันออกมาเองนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะ จากนั้นพอ พาราฟีนละลายหมดแล้วเราก็จะเอาวัสลีนมาผสมแล้วก็ละลายให้เข้ากันนะคะ อพอพาราฟีน ละลายเรียบร้อยแล้วเราก็นำวัสลีนลงไปละลายนะคะ รวมกันเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ละลายรวมกันเลยนะคะ ตัวพาราฟีนนะคะจะช่วยให้ยาหม่องแข็งตัวนะคะ ส่วนตัววัสลินนะคะ ก็จะให้ช่วยให้ ยาหม่อง ออกนิ่มๆนิดนึงนะคะ ไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไปนะคะ ก็เลยต้องใช้ทั้งสองอย่าง วัสลิน จะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื่นไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นผลพลอยได้เนาะ ไม่ใช่ว่าจะได้ขึ้นตัวอย่างเดียว ได้สรรพคุณของวัสลินไปด้วยเลย เดี๋ยวเราคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะละลายเข้ากันเนาะ หลังจากที่เราคนวัสลิน ใช้ไฟอ่อนๆช่วยในการละลายนะคะ สักพักหนึ่งละวัสลินก็จะละลายเข้ากับพาราฟีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพักไว้แล้วเราจะไปผสมส่วนผสม อ่าอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่น พวกเครื่องหอมและน้ำมันหอมพวกนี้นะคะ อันนี้พอละลายเสร็จก็พักทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาผสมพิมเสนการบูรเมนทอลใส่กันนะคะ ผสมคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้อ่าเราก็จะเทน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ เพื่อแต่งกลิ่นนะคะ เทลงไปนะคะ สัดส่วนเดี๋ยวเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แต่เมื่อต้นคลิปเราแจ้งไปแล้วรอบหนึ่ง จากนั้นก็จะเป็นน้ำมันระกำนะคะ น้ำมันระกำช่วยอ่าอันนี้เป็นสูตรร้อนนะคะ ช่วยเรื่องร้อนนะคะ น้ำมันระกำนะคะ อบเชยนะคะ อบเชยนี่ก็จะเป็นแต่งกลิ่นแล้วก็จะเป็นฆ่าเชื้อแล้วก็คลายเส้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำมันกานพลูนะคะ น้ำมันกานพลูก็จะ อ่าอบเชยเมื่อกี้อ่าช่วยแต่งกลิ่นค่ะ กานพลูถึงเป็นฆ่าเชื้อแล้วก็คลายเส้นนะคะ โทษทีค่ะ ทีนี้จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ เราถึงจะเอาไปผสมกับส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนละลายเข้ากันดีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผสมรวมกันนะคะ เพื่อขึ้นรูปเป็นยาหม่องนะคะ อันนี้เป็นวัสลินกับพาราฟีนที่เราละลายไว้แล้ว ส่วนอันนี้ส่วนผสมอื่นๆที่เราละลายละลายไว้เมื่อสักครู่นะคะ เทรวมกันลงไปเลยค่ะ แล้วก็ น้ำมันไผ่นะคะที่เราสกัดไว้แล้วนะคะ เทลงไปรวมกันเลย นะคะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสม ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน ถ้ามันไม่เข้ากันดีสามารถใช้ความร้อนโดยใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เป็นตัวช่วยได้นะคะ พอผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วเราก็จะไปกรอกใส่ภาชนะนะคะเป็นภาชนะแก้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกระปุกแก้ว กระปุกเล็กกระปุกใหญ่แล้วแต่ ชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะไปตั้งทิ้งไว้ให้เย็นนะคะยาหม่องก็จะขึ้นตัวจับตัวกัน ตามที่เรา เตรียมไว้นะคะ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเตรียมภาชนะบรรจุนะคะเป็น ขวดโหลแก้วอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็กรอก ตัวยาหม่องนะคะน้ำยาหม่องนะคะ ใส่โหลแก้วอย่างนี้นะคะ แล้วทิ้งไว้ให้เย็นนะคะทิ้งไว้ให้เย็นตัวยาหม่องก็จะจับตัวกันขึ้นรูปกันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำฝาปิดปิดไว้ เก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราได้ยาหม่องเก็บไว้ใช้กันแล้วนะคะ ยาหม่องไพลสดนะคะ